สำหรับใครที่ยังใช้น้อง goodnote 6 ไม่เป็น วันนี้เนี่ยเรามีมือใหม่มาแจกกันทุกคน รับรองว่าดูจบเนี่ยต้องใช้น้องเป็นแน่นอน Hello ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Notebook อีกเช่นเคยนะคะเราเชื่อว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงแบบใกล้เปิดเทอมหรือว่าเพิ่งเปิดเทอมใหม่ๆเลยสำหรับใครหลายๆคนใช่ไหม วันนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการรวมเป็นอัปเดตมือใหม่น้อง goodnote 6 มาให้ทุกคนนั่นเองเพราะเราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะได้สมัครน้อง goodnote 6 ไปใช้แบบไม่มากก็น้อยแล้วเนาะวันนี้เนี่ยเราก็เลยมารวบรวมเป็นมือใหม่สำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้ว่าต้องหาแนวทางในการใช้ goodnote 6 อาจจะยังไม่รู้ว่าฟีเจอร์ใหม่ต้องใช้ยังไงหรือว่ากดตรงไหนเนี่ยวันนี้เราก็ทำการรวมมาให้ทุกคนเลยว่าเขาจะใช้ตรงไหนแล้วก็ใช้ยังไงเนาะแต่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าฟีเจอร์ใหม่หรือว่าการใช้งานเนี่ยมันจะง่ายแค่ไหนรับรองว่าดูจบเนี่ยน่าจะทำตามกันได้ไม่ยากเลยเนาะ ไปดูกันเลย อันดับแรกพอเราเข้ามานะทุกคนเราก็ต้องทำการสร้างสมุดใหม่กันก่อน ซึ่งวิธีสร้างเนี่ยเหมือนกับเวอร์ชันเก่าเลยทุกคนคือให้เรากดไปที่รูปบวกที่มีสี่เหลี่ยมล้อมรอบเนาะพอเรากดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีให้เราขึ้นมาว่าเราต้องการสร้างสมุดหรือว่าสร้างไฟล์ประเภทไหน ถ้าทุกคนต้องการสร้างไฟล์ประเภทพวกแบบนำเข้าเนี่ยก็ให้เลือกคำว่านำเข้าเลย แต่ว่าถ้าเราอยากสร้างสมุดแบบปกติเป็นสมุดจดโน้ตของเราเองเนี่ยก็ให้เลือกคำว่าสมุดโน้ตได้เลยเนาะทุกคนพอเราเข้ามาที่หน้าปรับแต่งแล้วเนี่ยเราก็สามารถปรับแต่งสมุดของเราได้แบบตามใจเราเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีในเรื่องของขนาด ซึ่งเราต้องขอเพิ่มเติมก่อนว่าขนาดเนี่ยเราสามารถปรับได้ตามใจเช่นกันคือ ถ้าทุกคนอยากให้กระดาษของเราเป็นน้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสน่ารักอะไรเงี้ยทุกคนก็สามารถไปเลือกขนาดพิกเซลให้เขาแบบเท่ากันอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถเลือกได้เพราะว่า goodnotes ไม่ได้ fix size กระดาษอะไรขนาดนั้นเนาะและแน่นอนว่าหลังจากที่เราปรับแต่งตัวกระดาษแล้วเนี่ยเราก็ต้องปรับแต่งในเรื่องของปกเช่นกันทุกคน เราต้องบอกเลยว่าปกในเวอร์ชันนี้เนี่ยคือมีให้เลือกเยอะมากๆเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบปกลายจุดลายอะไรพวกนี้คือเขามีให้เราเลือกเยอะจริงๆฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าสมมติใครเป็นคนเบื่อง่ายเนี่ยรับรองว่าอาจจะแบบทำให้เบื่อยากแน่นอนเพราะมีปกให้เลือกเยอะแบบสุดๆไปเลย แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะต้องการแบบปกมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็สามารถไปช็อปได้ที่น้อง Marketplace ได้เลยจ้าทุกคน เพราะว่าที่ Marketplace เนี่ยเขาจะมีปกสมุดจริงๆขายอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะซึ่งเราจะบอกเลยว่าใน Marketplace เนี่ยของแอบน่ารักมากๆเลย แล้วก็แอบไปช็อปมาเหมือนกัน <laughs> นั่นแหละ พอเราตกแต่งอะไรต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปกดสร้างกันเลย ให้ทุกคนกดไปที่ปุ่มสีน้ำเงินคำว่าสร้าง แค่นี้เนี่ยเราก็จะเข้ามาที่หน้าจดโน้ตของเราแล้วทุกคน พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนจะสังเกตได้เลยว่าแถบเครื่องมือข้างบนจะมีความซับซ้อนมากขึ้นใช่ไหม เพื่อความง่ายเนี่ยเราจะบอกเลยว่าเราขอแบ่งน้องออกเป็น 3 ชั้นเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งชั้นบนสุดของแถบเครื่องมือเนี่ยก็จะเป็นที่ของการถ่ายเปลี่ยนไฟล์เนาะ ถ้าสมมติทุกคนอยากสลับหน้าจากไฟล์หนึ่งไปอีกไฟล์หนึ่งเนี่ยทุกคนให้เลือกได้ที่น้องด้านบนเลย หรือถ้าเราอยากเปลี่ยนไฟล์เนี่ยให้เรากดไปที่ชื่อไฟล์ที่หนึ่งที่แบบอยู่ข้างบนสุดเนาะ แล้วเขาก็จะมีให้เราเป็นแบบเป็นช่องให้เติมชื่อไฟล์ใหม่ลงไป ให้เราลบอันเก่าแล้วก็เติมอันใหม่เข้าไปแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนชื่อไฟล์แล้วทุกคน ต่อมาคือชั้นที่ 2 นั่นเองทุกคน ซึ่งชั้นที่2เนี่ยเขาจะมีประมาณ 3 เครื่องมือหลักๆ แล้วก็มีเครื่องมือแบบเล็กๆน้อยๆอยู่ชิดฝั่งซ้ายสุดไม่ก็ขวาสุดเนาะ ซึ่งเราขอเริ่มจาก 3 เครื่องมือหลักเลย เครื่องมืออันแรกเนี่ยคือเครื่องมือที่เอาไว้ปิดแผงปากกาข้างล่างนั่นเองเนาะ ถ้าสมมติเราอยากปิดแผงปากกาเนี่ยให้กดไปที่น้องเขาทีหนึ่ง แค่นี้เนี่ยแผงปากกาเราก็จะขึ้นหายไปแล้วก็กลายเป็นน้องโน้ตหน้าเต็มๆของเราแบบนี้เลยเนาะ ส่วนแท่งต่อมาเนี่ยก็คือเป็นปุ่มที่เราสามารถใช้เป็นโหมดพิมพ์ อันนี้จะถูกใจสำหรับใครที่เป็นคนชอบทำงานเอกสารง่ายๆใน GoodNotes เนี่ยก็น่าจะถูกใจกันแบบไม่ยากเลย เพราะว่าโหมดนี้เขาเป็นโหมดที่มีไว้สำหรับการพิมพ์โดยเฉพาะเลยนะทุกคน แล้วก็ปุ่มสุดท้ายของปุ่มหลักเนี่ยก็คือเป็นปุ่มบันทึกเสียงนั่นเอง ถ้าสมมติใครฟังเสียงครูหรือว่าฟังเสียงอาจารย์ไม่ทันอะไรอย่างนี้ก็สามารถกดบันทึกน้องได้ แค่นี้เนี่ยเราก็จะสามารถเอาเสียงมาฟังแล้วก็จดใหม่ได้เรื่อยๆเลยเนาะทุกคน อย่างที่เราบอกไปใช่ไหมทุกคนว่าชั้น2เขาจะมีอุปกรณ์ยิบย่อยเล็กๆน้อยๆด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาอธิบายทีละอัน ซึ่งเครื่องมือยิบยิบย่อยๆเล็กๆน้อยๆในชั้น2เนี่ยเขามีทั้งหมด 7 ชิ้นเลย เดี๋ยวเราบอกทีละอันเลยเนาะ อันแรกเนี่ยก็คือเป็นเครื่องมือที่เอาย้อนกลับไปหน้าหลัก ส่วนอันต่อมาก็คือเครื่องมือพิมพ์เอกสาร ถ้าใครอยากเลื่อนเอกสารหรือว่าหาหน้าเอกสารเร็วๆเนี่ยสามารถใช้น้องในการหาได้เลยเนาะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเป็นเครื่องมือค้นหา อันนี้เราจะสามารถใช้ในการค้นหาคำต่างๆ ที่อยู่ในไฟล์ของเรา บางทีเอกสารที่เราได้มาอาจจะเป็นเอกสารแบบพิมพ์มาอะไรอย่างนี้เราก็สามารถแบบไปค้นหาว่าคำนี้อยู่หน้าไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็จะสามารถเจอได้ไม่ยากเลยทุกคน แล้วก็ต่อมาเนี่ยคืออุปกรณ์เพิ่มกระดาษ แต่ว่าเราต้องขอเพิ่มเติมก่อนว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ไว้เปลี่ยนสไตล์กระดาษ เช่นถ้าสมมติทุกคนอยากเพิ่มหน้ากระดาษใหม่จริงๆทุกคนก็แค่ลากหน้าสุดท้ายเพิ่มขึ้นมาก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมติใครอยากแทรกกระดาษเข้ามา หรือว่าต้องการแบบเปลี่ยนลายกระดาษอย่างนี้เราก็สามารถกดน้องตัวนี้ในการ custom ลายกระดาษ หรือว่าเพิ่มกระดาษใหม่เข้ามาได้เหมือนกันเนาะทุกคน แล้วก็ต่อมาก็คือเครื่องมือ Favorite นั่นเอง อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เราค่อนข้างชอบเลยทุกคน เพราะว่าถ้าสมมติเราแบบมีหน้าไหนสำคัญ หรือว่าหน้าไหนเป็นเนื้อหาที่แบบต้องจดจำไว้เนี่ยเราก็สามารถกดหา Favorite ได้เลย แล้วก็เวลาเราจะหาหน้า Favorite เนี่ยเราก็แค่ไปที่น้องพิวเอกสาร แล้วก็เลือกคำว่ารายการโปรด แค่นี้เนี่ยเราก็จะเจอหน้าที่เราแบบติ๊ก Favorite ไปแล้วแบบเยอะแยะมากมายเลยทุกคน แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็คือเครื่องมือของการแชร์นั่นเอง ถ้าสมมติใครอยากส่งเอกสารไปให้เพื่อนอะไรนี้ก็สามารถกดได้ที่น้องได้เลยเนาะ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายเนี่ยเขาเป็น 3 จุด อันนี้คือเป็นการตั้งค่า ทุกคนสามารถไป custom อะไรต่างๆ ได้ที่น้องในนั้นเลยเนาะ อย่างต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจาะ detail ของชั้นสุดท้ายดีกว่าก็คือชั้นที่ 3 นั่นเอง ซึ่งชั้นนี้เขาจะรวมพวกปากกาไฮไลท์หรือว่ายางลบอะไรพวกนี้ไว้เต็มเลย ซึ่งชั้นนี้เดี๋ยวเราจะเจาะลึกทีละเครื่องมือเลยว่าเขาใช้ยังไงเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือน้องปากกานั่นเองทุกคนเขาถือว่าเป็นอุปกรณ์แรกของแถบเครื่องมือเลยเนาะทุกคน
โดยน้องปากกาเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกถึง 6 หัว 3 ขนาดเลย 3 หัวแรกเนี่ยให้เรากดเข้าไปที่รูปปากกา เขาก็จะมีให้เราเลือกเป็น 3 หัวแบบนี้เลย ทุกคนสามารถเลือกได้ตามใจเลยว่าทุกคนอยากเขียนหัวแบบไหน ส่วนอีก 3 แปรงที่เหลือเนี่ยเขาจะซ่อนอยู่ตรงที่ขนาดเลยทุกคน ซึ่งตรงขนาดเนี่ยเขาจะมีให้เลือก 3 แปรงคือ แปรงเส้นประ แปรงจุดไข่ปลา หรือจะเป็นแปรงแบบปกติของเราเลยก็ได้ เราขอเพิ่มเติมว่าแปรงเนี่ยทุกคนสามารถปรับขนาดของเขาได้ด้วย และนอกจากนี้ทุกคนยังสามารถ custom ได้ด้วยว่าอยากให้ขนาดไหนเป็นแปรงอะไร
ซึ่งแน่นอนว่าน้องปากกาเนี่ยเขาก็ต้องมีฟีเจอร์ที่ช่วยเราทำงานแน่นอนทุกคน ซึ่งฟีเจอร์แรกเนี่ยให้ทุกคนใช้น้องปากกาวงกลมแล้วก็กดค้างไว้ที่เส้น แค่นี้เขาก็จะกลายเป็นแปรงที่เอาไว้เคลื่อนที่วัตถุต่างๆ ไปวางที่ใหม่ได้อะไรอย่างนี้ หรือถ้าทุกคนเขียนผิดแล้วไม่อยากแบบไปหยิบน้องยางลบมาอะไรอย่างนี้ทุกคนก็สามารถเอาปากกาขีดฆ่าได้เลย เขาก็จะหายไปแบบเหมือนการลบอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เราบอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์ที่เราชอบมากๆเลยก็คือการแก้คำผิดนั่นเอง ซึ่งฟีเจอร์นี้เราต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนว่าเขายัง support แค่ภาษาอังกฤษอยู่ เขาไม่ได้ support ภาษาไทยเนาะวิธีการใช้เนี่ยให้ทุกคนไปที่น้องปากกา แล้วก็ให้เลือกคำว่าอุปกรณ์การช่วยการเขียนเนาะพอกดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีให้เราตั้งค่าภาษาเนาะมันจะขึ้นว่าเป็นภาษาไทยใช่ไหมให้ทุกคนไปเปลี่ยนเป็น English US คราวนี้เนี่ยพอเราเขียนคำภาษาอังกฤษผิดหรือว่าสะกดผิดอะไรอย่างนี้เขาก็จะทำการแบบขึ้นเป็นเส้นประสีแดงไว้ข้างใต้ แล้วก็พอเรากดเข้าไปเราก็สามารถแก้ไขคำได้แบบง่าย ๆ เลยทุกคน ต่อมาก็คือยางลบนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่ายางลบเนี่ยก็ต้องมีให้เราเลือกถึง 3 ความละเอียดเนาะ ซึ่งทุกคนสามารถไปเลือกได้เลยว่าต้องการให้ลบมากหรือว่าลบน้อยแค่ไหนก็สามารถไปเลือกได้เลยเนาะ และที่สำคัญเนี่ยเขามีให้เลือกถึง 3 ไซส์ ซึ่ง 3 ไซส์นี้เนี่ยไม่สามารถปรับได้เขาก็จะ fix เป็นตามขนาดที่ GoodNotes มีมาให้เนาะ ซึ่งเราแนะนำบอกเลยว่าไซส์ใหญ่คือลบแบบสะใจมาก ถ้าสมมติใครต้องการลบแบบเยอะๆทีละแบบเยอะๆเนี่ยให้ใช้ไซส์ใหญ่ แต่ถ้าใครลบงานทั่วไปเนี่ยให้ใช้ไซส์กลางก็น่าจะเพียงพอแล้วทุกคน และต่อมาเนี่ยก็คือปากกาไฮไลท์นั่นเอง จริงๆปากกาไฮไลท์เนี่ยเขาก็มีให้เลือก 3 ขนาดเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีฟีเจอร์เยอะอะไรมากขึ้น แต่จริงๆมีฟีเจอร์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นจุดเด่นแล้วเราก็ชอบมากๆเลยทุกคนก็คือปากกาไฮไลท์เนี่ยถ้าเราสมมติเราขีดแล้วเป็นเส้นตรงเนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้เลยว่าอยากให้เขายาวขึ้นอีกแค่ไหน โดยการที่กดไปที่เขาหนึ่งทีแล้วเขาก็จะขึ้นเป็นแบบจุดสีน้ำเงิน 2 จุดที่ 2 ฝั่งของปากกาแล้วก็สามารถลากได้เลยว่า อยากให้เขายาว อยากให้เขาสั้นแค่ไหนทุกคนก็สามารถปรับแต่งได้แบบตามใจมากๆ อันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เราค่อนข้างชอบเลยแหละ แต่ว่าก็จะแอบ fix นิดนึงว่าทุกคนต้องใช้ปากกาไฮไลท์เป็นเส้นตรงเท่านั้นไม่ใช้แบบเป็นวงกลมอะไรเงี้ยถึงจะแบบปรับได้เนาะ ต่อมาเนี่ยก็คือเครื่องมือของการวาดรูปร่างนั่นเอง ซึ่งเครื่องมือนี้เนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆน้องแปรงปากกาปกติเลยแต่ว่ามันเป็นการวาดรูปร่างโดยที่เราไม่ต้องกดค้าง เราสามารถวาดแล้วเขาก็จะกลายเป็นแบบเหลี่ยมๆให้เราได้เลย ซึ่งน้องเนี่ยสามารถวาดแล้วสามารถเติมเต็มสีได้ด้วยนะทุกคน ถ้าสมมติใครต้องการแบบวาดที่แบบทีเดียวไม่ต้องกดค้างอะไรก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้แล้วก็วาดแป๊บเดียวก็จะได้น้องเส้นตรงหรือว่ารูปเรขาคณิตแบบง่าย ๆ แล้วแบบนี้เลย ต่อมาเนี่ยก็คือเครื่องมือย้ายวัตถุนั่นเอง แค่ทุกคนเอาน้องไปวงกลมที่ไหนเนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นเส้นประสีน้ำเงินแล้วเราก็สามารถย้ายน้องไปมาได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าน้องเนี่ยเขามีฟีเจอร์อย่างหนึ่งที่เราบอกเลยว่าเด่นมากๆเลยก็คือ ปกติ GoodNotes เวอร์ชัน5 ถ้าสมมติเราต้องการลากวัตถุข้ามจากหน้าหนึ่งไปอีกหน้าหนึ่งเนี่ยเราต้องทำการคัดลอกแล้วก็ไปลบจากหน้าเก่าทิ้งเนาะแต่ว่าในเวอร์ชัน6เนี่ยเขามีอัปเดตแล้วทุกคน ทุกคนสามารถลากวัตถุต่างๆเนี่ยข้ามหน้ากันได้เลยทุกคน โดยที่เราไม่ต้องไปกดคัดลอกหรือว่าไปลบอันเก่าทิ้ง เราสามารถแบบข้ามได้แบบไร้รอยต่อเลยทุกคน ถือว่าเป็นอะไรที่เราแบบค่อนข้างชอบมากๆเลยแหละ ต่อมาก็คือสติกเกอร์แล้วก็รูปภาพนั่นเอง เราขออนุญาตควบรวมน้องตัวนี้สองตัวนี้เข้าหากันเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันแบบอย่างมีนัยยะเลยนะทุกคน ซึ่งสติกเกอร์เนี่ยเขาเป็นแหล่งรวบรวมแหล่งที่แบบของตกแต่งน่ารักของเราเลย ซึ่งคุณนนท์เขาก็จะมีสติกเกอร์มาให้เราประมาณแบบ 3-4 เซตที่เขาให้ติดตัวแอปมาเลย แต่ถ้าทุกคนอยากได้เพิ่มหรือว่าต้องการซื้อเพิ่มเนี่ยก็สามารถไปช็อปได้ที่ Marketplace เลยเนาะ ซึ่งเราต้องบอกเลยว่าสติกเกอร์จาก Marketplace มีแต่แบบอันน่ารักเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่ Marketplace มีสติกเกอร์ร้านหนึ่งที่เราชอบมากเลยก็คือร้าน Butter and Scotch หรือว่าร้านของพี่พีนัทบัตเตอร์นั่นเอง เป็นสติกเกอร์ที่เราน่าจะซื้อบ่อยที่สุดแล้วล่ะจากร้านนี้เนาะ และที่สำคัญเนี่ยถ้าสมมติใครอยากทำสติกเกอร์เองใช่ไหม ทุกคนก็แค่เลื่อนไปที่อันท้ายสุดแล้วทุกคนแค่กดรูปบวกตรงมุมขวาล่างเลย กดเข้าไปเนี่ยทุกคนก็ให้เพิ่มรูปภาพของสติกเกอร์ที่เราต้องการ add เข้ามาในแอปนี้แบบ add เข้ามาเนาะ ทุกคนแค่เพิ่มเข้าไปเนี่ยเราก็จะมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักลงมาอยู่ในแอปโดยที่เราเนี่ยเป็นคนทำเองแล้ว และอุปกรณ์ต่อมาเนี่ยก็คือรูปภาพ ที่เราบอกว่าเขาเกี่ยวข้องกันเนี่ยก็คือแอปรูปภาพก็สามารถทำสติกเกอร์ได้เช่นกัน คือถ้าสมมติทุกคนมีรูปภาพที่เป็นสติกเกอร์แผงที่โหลดมาจาก Pinterest หรือว่าตามอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ พวกนี้ ทุกคนสามารถนำน้องเข้ามาแล้วก็มาเลือกคำว่าขอบตัดและเลือก freehand แค่นี้ทุกคนก็สามารถเอาปากกาไปวงกลมรอบๆสติกเกอร์ชิ้นที่เราอยากได้อะไรอย่างนี้ เราก็จะมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบไว้ใช้จากแผงอะไรอย่างนี้ หรือถ้าใครรู้สึกว่าการที่เราแบบขอบตัดเองมันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ทุกคนก็สามารถเปิดแอปรูปภาพขึ้นมา แล้วก็ใช้ฟีเจอร์ของทาง iPad เลยก็คือ ให้กดค้างไปที่สติกเกอร์ชิ้นนั้น แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยวางลงไปที่แอป GoodNotes ของเราเลย แต่เราแนะนำว่าฟีเจอร์นี้ก็อาจจะยังมีบั๊กนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่สติกเกอร์บางชนิดอาจจะแบบยังไม่ถูก detect ก็อาจจะแบบขอบตัดออกมาไม่ได้ ทุกคนอาจจะต้องแบบมา freehand เหมือนเดิมเอาอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยแหละทุกคนมาเนี่ยก็คือโหมดของน้องข้อความนั่นเองทุกคน ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยเราต้องบอกเลยว่ามีความคล้ายกับโหมดเอกสารที่ใช้ในการพิมพ์แต่ว่าจะมีความอิสระกว่ามากๆเลยทุกคน เพราะว่าน้องเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้แบบอิสระมากกว่า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวิธีเพิ่มคือง่ายมากๆ แค่เรากดไปที่หน้าจอหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มข้อความใหม่ได้เลยทุกคน ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเราถามว่าใช้ฟีเจอร์นี้ค่อนข้างบ่อยใช่ไหมใช่เลยทุกคน เราใช้บ่อยมากๆเลย บางทีเราไม่อยากใช้มือเขียน planner แล้วก็ใช้การพิมพ์แทนการเขียนก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราค่อนข้างแบบชอบมากๆเลยทุกคน เราก็มาที่ 3 อย่างสุดท้ายดีกว่านั่นก็คือแว่นขยายไม้บรรทัดแล้วก็เลเซอร์นั่นเอง อันนี้จะเป็น 3 หมวดหมู่อุปกรณ์ที่หลายๆคนน่าจะไม่ค่อยได้ใช้กันเนาะ ซึ่งแว่นขยายเนี่ยต้องขอเปิดด้วยแว่นขยายก่อนเนาะ เพราะว่าเขาเป็นอุปกรณ์ที่เรารู้สึกว่าเราใช้แบบน้อยมากๆเลย คือเขาใช้ไว้ซูมข้อความที่เล็กมากๆ เช่นถ้าบางทีเราได้ไฟล์มาแล้วแบบตัวอักษรมันเล็กแล้วมันซูมไม่ได้จริงๆเราก็สามารถใช้น้องแว่นขยายในการซูมหาข้อความได้เนาะ แล้วก็อันต่อมาเนี่ยก็คือไม้บรรทัดนั่นเอง อันนี้ถือว่าเรามองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง useful สุดเลยเนาะ เพราะว่าเป็นอะไรที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในกอง GoodNotes 6 ทุกคนสามารถใช้น้องเนี่ยในการขีดทำให้เส้นตรง ซึ่งส่วนตัวเราก็มองว่าอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆเราก็สามารถใช้ฟีเจอร์ที่แบบทำให้เขาตรงอะไรอย่างนี้ได้เลยเนาะ แต่ถ้าแค่ทำงานที่เป็นแบบการวัดหรือว่าการขีดใช้เซนติเมตรอะไรอย่างนี้ในแอป GoodNotes เนี่ยก็ถือว่าไม้บรรทัดน่าจะเป็นอะไรที่จำเป็นอยู่เลยเนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือโหมดเลเซอร์นั่นเอง ต้องบอกงี้ก่อนว่าโหมดนี้เนี่ยเหมาะกับใครที่เป็นอาจารย์หรือว่าเป็นครูที่สอนพิเศษเนาะ เพราะว่าเขาเป็นปากกาที่สามารถใช้ชี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราค่อนข้างชอบเขาเลย เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถเขียนแล้วก็หายไปเองได้ด้วย คือเขาจะเป็นแบบปากกาเลเซอร์ที่แบบเขียนแล้วจู่ๆเขาก็แบบค่อยๆจางแล้วก็หายไปเองได้เลยถือว่าเป็นอะไรที่เราค่อนข้างแบบชอบสุดๆเลยทุกคน ส่วนนี้เราขอเพิ่มเติมว่าน้อง GoodNotes เนี่ยในเวอร์ชันนี้ตั้งแต่เวอร์ชัน5 ถึงเวอร์ชันนี้เขาสามารถเพิ่มสีได้ถึง 12 สีเลย ทุกคนสามารถ custom ได้เลยว่าอยากให้สีแต่ละโทนเนี่ยเป็นยังไงตรงแถบสีเนาะทุกคนสามารถเลือกได้แบบตามใจเลยทุกคน คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าหลักกันดีกว่าทุกคน ซึ่งที่หน้าหลักเนี่ยเขาจะมี 2 ฟีเจอร์หลักๆ ซึ่งอันแรกก็คือฟีเจอร์การปรับ layout ของโน้ตเรานั่นเอง ถ้าสมมติทุกคนรู้สึกว่าอยากให้น้องตัวโน้ตเนี่ยมันเล็กลง แต่ว่าอยากให้ชื่อเด่นชัดมากขึ้นเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่รูปตรงที่เขาคล้ายๆการปรับ layout โน้ตของเราให้เล็กลงเลยเนาะ พอเรากดเข้าไปเนี่ยชื่อก็จะเด่นชัดมากขึ้น แล้วก็ไฟล์ก็จะมีความเป็นหน้าตาอันเล็กๆลงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราชอบการเปิดหน้าไฟล์ให้ใหญ่ๆ เพราะว่าไฟล์หน้าไฟล์เนี่ยมีความน่ารักแล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยทุกคน ส่วนน้องอันต่อมาเนี่ยก็คือน้องรายการโปรดนั่นเอง จริงๆ อันนี้เนี่ยเขาเป็นเหมือนที่ที่เอาไว้รวมว่ารายการโปรดของแต่ละอันที่เรากดไว้เนี่ยอยู่อะไรบ้าง คือบางทีถ้าสมมติเราไม่อยากไปค้นหาในไฟล์ว่าแบบเอ้ยยังสลับไฟล์นู้นไปไฟล์นี้ต้องการหารายการโปรดของแต่ละไฟล์เนี่ยวิธีง่ายที่สุดเลยคือให้ทุกคนไปที่คำว่ารายการโปรด ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าทุกคนกดรายการโปรดหน้าไหนในไฟล์ไหนไว้บ้าง เช่นแบบทุกคนกดรายการโปรดไว้ที่หน้า 100 ในไฟล์นี้ หรือว่าทุกคนกดไว้รายการโปรดไว้ที่หน้า 102 ในไฟล์หนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเลยว่ารายการโปรดของแต่ละหน้าเราอะอยู่ในไฟล์ไหน แล้วก็อยู่ที่หน้าไหนเนาะทุกคน นี่ก็เป็นทั้งหมดของมือใหม่ GoodNotes 6ฉบับของเรานะทุกคน เราหวังว่าทุกคนน่าจะชอบน้องไม่มากก็น้อยเนาะ และที่สำคัญเนี่ย ถ้าใครอยาก downgrade จากเวอร์ชัน6 กลับไปเวอร์ชัน5 ก็สามารถยอมทำได้เช่นกันเนาะ แค่เรากดไปที่รูปฟันเฟืองเลือกคำว่าตั้งค่า แล้วก็สามารถลดระดับได้เลย แต่ถ้าสมมติเราแบบเปลี่ยนกลับไปแล้วแล้วอยากเปลี่ยนกลับมา 6 ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดและที่สำคัญคือไฟล์เราอยู่ครบทุกไฟล์เลยเนาะทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เราค่อนข้างบอกเลยว่าดีมากๆเลย แน่นอนว่าวันนี้ก็น่าจะต้องไปแล้วล่ะทุกคนบ๊ายบาย หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะทำได้ตามแบบทำตามได้ไม่มากก็น้อยแล้วกันเนาะ วันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยเพราะว่าตอนนี้ช่องเราก็ 900 กว่า Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือแบบใกล้เป้าหมาย 1,000 Subscribe มากๆเลยทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามเราแล้วกันเนาะ วันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย เจอกันใหม่